โอ้ว่าไงอ่ะว่าไงสวัสดีเรามาถึงอันนี้หมอกหนาแล้วนะ โอ้ my god ตอนนี้เราเข้ามาถึงสระน้ำตอนกลางคืนครับแล้วมีหมอกเยอะมากเขาได้ล่ำลือไว้เอาแล้วมาถึงตอนกลางคืนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราใช้ตัวละครตอนเช้าได้ไม่ค่อยได้แล้วครับตอนนี้ แล้วเราก็ได้ตัวใหม่มาเป็นตัวละครที่ ก็ใช้ได้แหละเออก็ใช้ได้นะครับผมตอนตอนกลางคืนแล้วเราก็ต้องเน้นตัวละครกลางคืนให้เยอะๆหน่อย นะครับผม ไอตัวระเบิดชีวภาพนี้เก็บไว้ดีกว่าไม่อยากใช้เท่าไหร่ นะครับผม โอ้มีหมอกด้วยครับ ด่านนี้ใช้เซนครับ มา ด่านนี้ครับ ด่านนี้ไม่สามารถ ทำต้นเกมได้ละเรามีตัวต้นเกมอย่างศูนย์บาทวางมั่วๆไปกัน เพื่อมันมา มันมาไหนไม่รู้เหมือนกันวางมั่วไป ผมมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะใช้เซน ข้างล่างบอกไม่รู้ มันไม่ได้มาข้างบนครับ โอเค วางถูกแล้ว เพราะข้างบนมันมีวิธีดูอยู่ โอเคมาข้างล่างครับ อืมมา เอาตัวละครไซบิ๊กเบิ้มมาดีกว่าได้บทบาทพี่แกเขากลับมาแล้วครับ ไหนๆเราก็ต้องเอาบทบาทพี่แกให้สุดครับ ไหนๆก็เป็นตอนคืนแล้ว อืมมาอืมตัวนี้มาพอดีเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมาละ ตัวละครหน้า อย่าระเบิดนะน้อง ไม่ชอบ อุ้ย ไม่มีแอนิเมชันด้วยเมื่อกี้คืออะไรไม่รู้โอ้โหน่ากลัวจัด ดีนะที่มันไม่ระเบิดบิ๊กปื้มเรานะระเบิดตัวศูนย์บาทเฉย ด่านนี้ด่านนี้เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด่านนี้ มันมองไม่เห็นนะมันวิสัยทัศน์ผมมองไม่เห็นอะไรเลย อ่ามันลงน้ำมาแล้วแหละโอเคมันมาข้างบน อืม มาเลยโอ้โหมันมาตรงนี้ ธงเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกมั้งโอเคครับเพราะผมเอาตัวแช่แข็งมาอยู่ไม่ต้องห่วง ที่เหลือก็วางตัวละครในนี่เลย เพราะตัวละครนี้มันควรอยู่ข้างหลัง มาครับเข้าธงละ เตรียมตัวเอาฟิตมา มา มันมาตัวละครนั้น ผมมองไม่ค่อยจะเห็นอยู่เหมือนกัน โอเคตายไปแล้วเรียบร้อย น่าจะหมดแล้วแหละตอนนี้เคลียร์ครับด่านนี้ ชิวๆครับด่านนี้ จงเข้าร่วมลัทธิโอเคจบครับได้ตัวละครโคมไฟมาแล้ว โอ้ ผมเกลียดคุณมากเลยมาบ่อยมากอะ มาจนแทบอยากจะลบเกมทิ้งอะครับไอตัวนี้เนี่ยโอ้ เบื่อครับผมเบื่อ มาครับ ผมพร้อมปฏิบัติการ เอาตัวออกไปตัวหนึ่งกันเอาใครออกดีเอาใครออกดีเอา ไม่ไม่ต้องออกก็ได้มั้งเอาเข้าร่วมลัทธิก็ได้ถ้ามันไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้น โคมไฟติดคูลดาวด่านนี้หมอกเยอะกว่าเดิม วางไว้ก่อนครับ ด่านนี้สองธง มันมาข้างล่างแน่เลยถ้ามองไม่เห็นอย่างนี้ มาวางไป โอเค มันมาตรงนี้ เรายังไม่ต้องใช้โคมไฟเราฟาร์มไปก่อน ต้นเกมยังไม่ต้องใช้แต่ท้ายเกมต้องใช้ท้ายเกมมองไม่เห็น อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับมองยังมองเห็นอยู่ มันไปกินโคมไฟผมไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมใช้ความสว่างชั่วคราว เออ ก็ยังดีขึ้นมานิดนึง ถึงแม้จะไม่รู้ว่าข้างล่างมีตัวอะไรผมก็ใช้เซนเอา ด่านนี้ใช้เซนครับผมไม่ได้อะไรเยอะครับ นี่วางพี่เบิ้มมาเลย โอเค ครบเซตครับ แค่นี้ก็สว่างแล้ว ในที่สุดเราก็สว่างสักที เฮ้ย มันจะกินโคมไฟผม ไม่ เออ โอเค นี่ สมบูรณ์แบบ กลับมาเปิดไฟอีกรอบหนึ่ง อืม รอบนี้ผมเจอตัวดี แช่แข็งเหมือนอย่าให้มันกินโคมไฟผม โคมไฟผมมีมูลค่า อยากกินเลย เล่นไหนมีโคมไฟเปลี่ยนเป็นพี่บึ้มสองตัวเพื่อกัน อันนี้ไว้กันนี่นี่กันเผื่อมันบุกมาข้างหลังได้ไอ้พวกตัวข้างหลัง มา อืม แค่นี้ก็เรียบร้อย เอ้ย มันจะกินโคมไฟอะ ขยันกินโคมไฟอะเรา กินโคมไฟบ่อยจังครับ อืม ตายไป ตอนนี้ตัวน่ากลัวยังไม่มาครับ ก็นั่นแหละ ปล่อยไปงั้น ตอนนี้ตัวน่ากลัวยังไม่มีครับ นี่ชิวๆครับด่านนี้ แต่มันก็เล่นยากอยู่ด่านนี้สำหรับด่านนี้นะ ด่านหมอกเนี่ยมันยากอยู่นิดนึง โอ้โห ทำอะไรผมไม่ได้ครับ เพราะผมเปลี่ยนเป็นพี่บึ้มแล้วไงล่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้ พี่บึ้มนี่โหด โหดและทรงพลังยิงทะลุ อืม ยิงทะลุ ทีนี้ผมก็เตรียมพร้อมแล้วครับ เตรียมพร้อมเข้าธง นะ นี่เรียบร้อยเข้าธงครับ มา ครับ จะเจอใคร เฮ้ย แช่แข็งไปก่อน โอ้ยมันจะมากิน ไปเลย ส่งเข้าร่วมลัทธิเพื่อไปกินมัน ไอตัวตรงน้ำนี่ไม่เท่าไหร่ครับ ชิวๆ นี่อ่าได้ตัวกระบองเพชรมาแล้ว นี่ตัวกระบองเพชร เอ้ย ไอ้นี่มันตัวน่ากลัวเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยตัวละครที่ผมไม่ค่อยชอบอีกตัวหนึ่งครับ มันมาแล้ว มันมาแล้วนะครับทุกคน สำหรับตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าจัดเลยเลยว่าน่ากลัวมาก มาครับ เริ่มเกมกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่าด่านนี้ผมเตรียมตัว ได้เล่นใหม่แน่นอนนะครับ เพราะรถมันไม่พอ ไม่รู้ว่ามันจะมาเลนไหนครับผมก็ไม่แน่ใจกับมัน ด่านนี้ผมต้องรีบวางไวๆเลย ด่านนี้ธงเดียวด้วย ธงเดียวก็น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน เพราะตัวละครมันน่ากลัวมาก ตัวบิน ตัวบินน่ากลัวมากครับเมื่อกี้ มาครับ เราก็ ซื้อแสงไฟเอาวางไว้ตรงนี้เลยจะได้รู้ว่ามา ถ้ามันถ้าตัวบินมันจะมาก็มาเลย ไม่ได้หวั่น เพราะผมจะสแปมแต่พวกนี้รอ มาแล้วครับ มันมาตรงนี้ ปั๊ม มันไม่ได้คณามือผมหรอก นะครับ มันไม่ได้คณามือผมหรอกไอ้ซอมบี้พวกนี้ ผมเปิดแค่โคมไฟอย่างเดียวผมก็รู้แล้วนะ ขอแค่อย่างเดียวคือโคมไฟนี้อย่าหาย ถ้าหายคือเรียบร้อย โอเคยังไม่หายครับ ยังอยู่รอดต่อไป ตอนนี้ตังค์เยอะซื้อต้นกระบองเพชรสำรองไว้อีกที่ วางไว้ด้วยเผื่อมันมาตรงน้ำบางที นี่ ครบเซตครับทำอะไรผมไม่ได้ ถ้ามันจะมาตรงบกก็มาเลย เพราะผมจะวางกระบองเพชรไปครบเซตละ นี่ครบเซตครับ เดี๋ยวที่เหลือก็เป็นตรงน้ำครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าหวานเจี๊ยบมาเลย มาตรงไหน โอ้ย เมื่อกี้เห็นแล้วแหละ เฮ้ยใจเย็นดิ มันก็กินไวกันจังเลย โอ้มันกินกันไวมากด่านนี้ โอ้ ยิงมาเลย ตุ้ม หาย ตอนนี้เคลียร์แล้วครับ เหลือแค่สองเลนนี้แหละ ไอ้ตรงนี้ก็เหลือแค่ซอมบี้ลอยน้ำไม่มีอะไรละ จบเกม เรียบร้อย อ่า ได้ตัวละครนี้แล้วบอกเลยว่าไม่ต้องใช้ไฟอีกต่อไป เออเฮ้ย ด่านนี้มีซอมบี้เยอะเหลือเกินนะ บอกเลยรอบนี้มีแต่ซอมบี้ที่ผมไม่ค่อยชอบเยอะมาก นะครับผม ด่านนี้ผมบอกเลยผมจะเอาไอ้พวกตัวละคร ที่มันสามารถใช้งานได้จริงไป ไอ้เอาพวกนี้ไปครับ เอาใครไปอีก เอานี่ไป อีกอันนึงเอาใครไปดี เอาพี่เบิ้มไปแล้วกัน ด่านนี้ผมก็คิดไม่ค่อยออกว่าจะเอาใครไปดีเหมือนกัน ไหนลองเอาพวกนี้ไปดูดิว่าจะรอดไหม มาเริ่ม นี่เราได้ตัวใหม่ไม่ต้องใช้ไฟแล้วครับ เห็นว่ามันเป่าหมอกได้ด้วยครับ อันนี้ดี ไว้เป่าตอนที่ไอ้นั่นมานะทุกคน งานนี้สองธงครับมาเลย ไม่ได้วัน วางเสียงๆไว้ก่อนแล้วกัน วางไว้ก่อนครับ ดัก ดักเส้นทาง อืม ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวบินมาครับ ตัวบินมาทีไรนี่คือร้องเลยนะครับ รอตัวบินมาถึงผมจะพัดทันที โอเควางไว้ก่อน นี่วางมาเลย ข้างล่างซอมบี้เยอะนะซอมบี้เยอะมากข้างล่าง รู้ว่าซอมบี้เยอะจัด เฮ้ยจะกินอะไรเห็ดผม แค่แข็งไปก่อน ห้าศพผมไปก่อนละกัน โอเค มันมาตรงน้ำแล้วไม่เป็นไร แต่ผมวางตรงบกไปก่อนนะเพราะตรงถ้ามันมาตรงน้ำผมจะเอาพัดไปเลย ง่ายดี มาละ มันจะมากินตัวพืชพวกผมหายเนี่ยนะไอ้พวกนี้ มาวางเลยครับรอบนี้มันจะมาจริงนะครับ มันจะมีเลนเดียวที่มันไม่ถ้ามันมาเลนนี้คือจบ ยังไม่มาว่ะ Slow motion มาครับทำอะไรผมไม่ได้ ก็คือ คือเราก็หาตังค์ซื้อนั่นเลยจะได้เห็นแสงสว่าง มานี่ ทีนี้ผมก็เตรียมพร้อมมาหมดแล้วแหละ แผนการผมมาดี ที่เหลือก็วางนี้ไว้เล่นโชว์ครับเป็นไง ไว้ไว้ยิงตัว ปลาโลมาให้ตายไวๆ อืมหมอไม้ฮะไม่เท่าไหร่ครับ มองไม่เห็นว่ามันจะมาตรงไหนผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน อืมหายไปแล้ว มาตรงนี้ครับเรียบร้อยตูม นี่ก็คือโฉมหน้านะโอ้โห เรียบร้อยหาย พัดไปเลยครับไม่สนใจมาทำไมไม่รู้ไม่ต้องมา แค่นี้ก็ชิวๆครับมา มาอีกแล้ว มาทำไมไม่รู้กลับไป นี่เรียบร้อย ไม่เหลือ ผมวางดักไปทุกเลนแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์มาหาผมได้ มาครบเซตเลย ขยันมา โอเค ไม่เหลือครับ ต่อไปก็พร้อมนะครับสำหรับแผนการสุดท้าย โดนแช่แข็งไปเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ จบแบบสบายครับด่านนี้ โอ้โห เสียวไส้มากด่านนี้ ที่เหลือก็ดูซอมบี้ตายอย่างน่าสงสาร ไปเลย เออ เฮ้ย ทาโก้ ทาโก้ อร่อยเฉย โอ้ ทาโก้ อร่อยเฉย เอาไปเลยหนึ่งพัน แล้วมีของขายมาใหม่ด้วยนะ น่าสนใจมาล่ะ อุ้ย ของขายใหม่ น่าสนใจนะเนี่ย อันนี้เอาผมซื้อมาไว้ก่อนเลยนะ เอาละครับ วันนี้จบคลิปได้นะครับผม วันนี้จบคลิปพร้อมกับ อาเดฟของเราที่เอาของขายมาใหม่นะครับผม
Once again.